สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโปรเกม paper.io นะครับ ก็คลิปที่แล้วที่ผมสอนไปก็ส่วนใหญ่เขาจะทำไม่ได้กัน แต่วันนี้ผมจะมาสอนให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับผม อย่างแรกเลยเว็บนี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค แล้วคุณก็ ถ้าคุณเข้าเว็บนี้แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นดาวน์โหลด APK นะครับผม คุณก็กดดาวน์โหลดไปครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เนี่ยผมลองกดดาวน์โหลดนะฮะ ก็ใช้เวลาดาวน์โหลดแป๊บเดียว ครับ ครับถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งเลยครับ ติดตั้งไปเลยครับผม โอเคผม ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าเกมนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็เข้าเกมแล้วนะครับผม ให้คุณกดตรงเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับผม เป็นตรง Player นะครับ ครับผม แล้วคุณก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ V 00 แล้วก็ตัว D ครับผม แล้วก็ 00 D ตัวใหญ่ แล้วก็ E B U G 2018 กดตรงไป นี่ครับ ก็ มันจะได้อย่างนี้นะครับผม แล้วคุณก็กดเลย กดเอาเลยครับว่าจะเอาอันไหน นะครับผมโปรได้ครับโปรได้ คลิปนี้ผมก็มาสอนให้แล้วนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่ได้ผมก็แบบ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย